รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใด ทางรายการและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกรายชื่อและดวงวิญญาณมาณที่นี้ด้วย
บทที่ 4 ฟ้าหมองผีเสื้อเศร้า สนธยาแล้ว บัดนี้บนอัฒจันทร์สนามศุภชลาศัย อึงคะนึงไปด้วยเสียงกลองฉาบฉิ่ง ระคนเสียงร้องเพลงกีฬาประจำวิทยาลัย ดังสับสนกลางสนามศุภ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเรียกนักเตะทั้งสองวิทยาลัยไปพบกันที่จุดตั้ง ต่อมามีการโยนเหรียญเลือกทิศและเปิดเกม อุเทนซึ่งเป็นฝ่ายเปิดเกม เปิดฉากการรุก โดยผ่านลูกออกขวาส่งให้ปีก เมื่อปีกขวาจับลูกได้ก็เลี้ยงเดี่ยวหลบกองกลางกองหลังรุกเร็วขึ้นจนศูนย์หน้าออฟไซด์ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหยุดการแข่งขัน เทคนิคตั้งลูกเตะที่จุดโทษ ส่งยาวข้ามแดนศูนย์หน้าสับตีนตามลูกราวกับทอร์นาโดขนาดมินิ ขณะที่เกมกลางสนามศุภกำลังเพิ่มรสความตื่นเต้นบนอัฒจันทร์สนามศุภก็ไม่ได้น้อยหน้า ชาวอาชีวะหลากแขนงที่ลุ้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ ก็กำลังโบกธงฉวัดเฉวียนไปมา มโหระทึกที่แต่ละวิทยาลัยขนใส่รถเริ่มมาก่อเสียงครึกครื้นแทนเมื่อครู่ที่เงียบไป ต่ำลงจากบริเวณแท่นที่ประทับในหลวงห่างจากพวกผมประมาณ 20 เมตร ขณะนี้ปรากฏเสียงกรีดกราดดังไม่ได้ศัพท์ กลุ่มนักศึกษาหญิงจากรั้วพาณิชย์นั่นเอง แม่คุณไม่ได้ส่งเสียงอย่างเดียว ยังจับมือกันร้องเพลงมาร์ชกราวกีฬาของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ดังสนั่นกลบทุกสรรพเสียงบนอัฒจันทร์สิ้น มีบางอนงถึงขนาดจับคู่โชว์ร็อกร้อนๆสะใจโก๋ยิ่งนัก มันก็น่ามองอยู่ ถ้าเป็นทรามวัยอย่างพวกเธอ แต่ได้มองเธอเริงร่าไม่ทันเบื่อตา ก็ปรากฏเสียงกลองยาวดังตึงๆ แผกไปจากพวก จนต้องหันไปดู พบว่าเป็นพรรคพวกชาวเฟือง จึงหันไปทางรองหัวหน้าใหญ่อดุลศรีโสธร เพื่อให้เขาทำการอย่างใดเสีย ไม่เช่นนั้นความสนุกของพวกกลองยาวอาจราบเป็นหน้ากลอง อดุลเองได้เห็นเหตุการณ์กับตา จึงขอตัวพร้อมกับดนัยลงไปกำกับการแสดงด้วยตนเอง ส่วนผมไม่สันทัดงานประสานใจเหมือนเพื่อน เลยขอเป็นฝ่ายเอาใจช่วยไปพลางๆก่อน พอสองหัวหน้าทีมปทุมวันพระจากไป บรรดากลุ่มกองยาวเห็นสาวๆดิ้นกันสุดเหวี่ยง พวกก็ลุกขึ้นเดินกระทุ้งกลอนแอ่นเข้ามาหาพร้อมตะเบงเสียงมาละเว้ยมาละวาเข้าหาพวกสาวๆพาณิชย์ที่กำลังดีด้ากันเหมือนไม่ยั่นเคยกลองยาว รำเข้าไปป้อเฉยๆน่ะไม่เท่าไรหรอกอย่าเสือกลุยเข้าไปปั้มเขาก็แล้วกันปุ๊ระเบิดขวดกล่าวลอยๆ แดงไบเล่ดำเอสโซแหลมสิงห์บังมานบังมัดเจริญผลและผมไม่ออกความเห็นแต่ละสายตาจากสนามฟุตบอลมาดูขบวนกลองยาวที่ยอดนักชกอดุลศรีโสธรกับสารวัตรกฤษกำจร ตรึงหัวขบวนนักศึกษาที่กำลังรำกองยาวเข้าหาสาวๆพัลวันมันทำท่าว่าจะปล้ำสาวมากกว่าเข้าไปโค้งขอดิ้นนะ ดำว่าบ้าง เฮ้ยนั่นอีกขบวนแล้วบังมัดบอก ผมเบี่ยงสายตาไปยังกลุ่มนักศึกษาที่บังมัดบอกถึงกับร้อนฉ่าที่เห็นเฟืองพระนครเหนืออีกขบวนหนึ่งประยุกต์กลองสองหน้าตีเป็นจังหวะกลองยาวพลางถือธงกีฬาโบกไปมาครู่เดียวก็เคลื่อนขบวนเข้ามาหาสาวๆพาณิชย์ราวๆพันนางกลางอัฒจันทร์เช่นกัน ซึ่งเท่ากับว่าบรรดาสาวๆถูกสองทัพกระนาบ เราว่าไม่ได้เรื่องแล้วถ้าปล่อยให้ขบวนกลองยาวประจันหน้ากันผมกล่าวเจตนาขอความเห็นจากเพื่อนๆทุกคน อย่างนั้นแยกกันลงไปห้ามแดงบอกสั้นๆช้าไปแล้วพวกเรา7คนไม่ทันขยับตัวเหตุชุลมุนก็เกิดขึ้นฉับพลันนักศึกษาชายหญิงบริเวณด้านหน้าฮือกันหนีเหตุที่ผมไม่เห็น ไล่ๆกันเสียงหวีดร้องของซามไวดังรั่นไปทั้งอัฒจันทร์ เรา7คนวิ่งสวนผู้คนเข้าหาเหตุทันที ในท่ามกลางความชุลมุน สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาและกล้ากล่าวณที่นี้คือพฤติกรรมซามของเพื่อนเพศชายชาวอาชีวะทุกสาขา ฮือกันเข้ากระทำอนาจารสาวๆดังที่ดาวปุ๊ระเบิดขวด พูดเมื่อสักครู่จริงๆบรรดาสาวๆวิ่งล้มลุกคลุกคลานหนีมือมารจ้าระวันปากก็ร้องวีดว้ายบางอนงเสื้อขาดกระจุยวิ่งหนีหน้าตื่นขบวนกลองยาวของปทุมวันกับพระนครเหนือ หยุดมโหระทึกยืนจังงัง ผมไม่ได้คาดการว่าเรื่องที่จะเกิดเช่นนี้พลอยยืนเซ่อไปด้วย ช่วยผู้หญิงไว้เหอะพวกเราดำเอสโซบอกกราดตามองเพื่อนทุกคน ดาวดังไบเล่ผงกหัวเห็นงามและยังเสนอให้ใช้ธงกีฬาที่ถูกทิ้งอยู่กลางอัฒจันทร์นั่นตีกัน นักฉวยโอกาสวัยคะนอง เมื่อมติเพื่อนออกมาเช่นนี้ เรา7คนโดดเข้าคว้าธงกีฬาที่มือธงไม่ยอมเอาไปด้วยขณะหนีภัยออกสำแดงเดชในบัดนั้นคลื่นวัยคะนองนับพันเจอเสาธงยาวพอๆกับไม้คานรวม7อันกระหน่ำตีเหมือนคนบ้าก่อให้เกิดอาการรวนเรในหมู่วัยคะนองที่กำลังไล่ทำอนาจารกระโจนหนีไปคนละทิศละทางผมเองไม่มีเวลาเลี้ยวไปมองดูเพื่อนร่วมวิทยาลัยที่อาศัยลูกมั่วเข้าตะลุมบอนกัน แต่ก็ห่วงจิตใจขณะต่อสู้จึงสำแดงด้อยกว่าเพื่อนทุกคน คือใช้ธงตีคนนับร้อยแต่ธงไม่หักยังคงสภาพเดิม จากการร่วมแสดงรวมใจของพวกเราศึกครั้งนี้เราสยบได้ด้วยเวลาสั้นๆ และสามารถกันสาวๆอาชีวะให้ลงจากอัฒจันทร์ได้อย่างปลอดภัย ทว่าเรื่องไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เพราะตลอดแนวถนนโดยรอบสนามกีฬาชั้นใน มีชาวเฟืองกำลังไล่ชกต่อยกันให้พล่าน ล่อกันอีกแล้ว แดงบอกพร้อมกับส่ายหัวไปมา ขณะหยุดดูพฤติกรรม สำหรับผมความตั้งใจที่จะระงับศึกนักศึกษาผสมกับความอับอายเพื่อน ที่ไม่สามารถกู้สถานการณ์ของสถาบันนักศึกษาให้พ้นจากหายนะได้ บอกกับเพื่อนขณะฟ้ามืด ไม่ยาวความนัก พวกนายออกไปก่อนกันแล้วกัน ขอบใจมากนะที่มาช่วยเหลืออย่างดี ส่วนเราคงไปไหนไม่ได้จนกว่าจะรู้ผล รับร่างเพื่อน ผมเดินไปใช้เสาธงในมือ ตีกับต้นสนข้างกำแพงจนหักกลาง แล้วใช้ไม้นั้นเป็นเครื่องทุ่นแรงตะลุยไปตีไม่เลือกเฟืองกันแล้ว เก่งอยู่ได้พักเดียวก็ถูกตำรวจปราบจลาจลนับร้อยต้อนไปจนมุมร่วมกับเพื่อนนักศึกษารวม 69 คน ทุกคนล้วนมาจากพระนครเหนือและปทุมวันทั้งสิ้น ระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ ที่กองอำนวยการชั่วคราว เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่จากกรมอาชีวศึกษาระดับบริหาร ท่านยกโขยงกันมาสอบปากคำจนปวดหัว ราวๆทุ่มครึ่ง 69 ชาวเฟืองก็ถูกส่งตัวไปสน.ปทุมวัน แต่หาที่คุมขังเหมาะไม่ได้ ด้วยยังเป็นนักศึกษาจึงถูกให้ยืนนั่งกันอยู่กลางลานหน้าโรงพัก โดยมีวงล้อมคอมมานโดยืนกระชับกระบองไฟฟ้าข่มขวัญอยู่ พักใหญ่ๆ หลายคนหลายกลุ่ม เริ่มคิดถึงสภาพที่กำลังเป็นอยู่ และพูดถึงสิทธิการศึกษายังสถาบันเก่าด้วยอาการหวั่นใจลักษณะต่างๆกัน ยิ่งพวกนายตำรวจมาพูดว่าท่านหัวหน้าคณะปฏิวัติพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์จะมาดูโฉมหน้าพวกเราด้วย บางคนถึงกับพูดปลงอนาคตเชิงประชด ออกก็ออกวะ ไม่จบช่างยนต์ก็ยังขโมยรถได้ 2 ทุ่มตรง ผมชักรู้สึกหิวข้าวหิวน้ำและโหยไปทุกอย่างทั้งกายและใจ ที่สุดก็ไปคิดถึงอนาคตเหมือนเพื่อน ชาวเฟืองเช่นกัน แม้จะสงบใจตัดใจปล่อยตามเรื่องตามดวงก็ตาม แสดงว่าใจเบ้าหลอมหลักสูตรนอกวิทยาลัยของผมยังไม่แกร่ง ยังขาดธาตุอะไรต่อมิอะไรอีกหลายอย่างที่กำลังคอยสืบทอดจากผู้ใหญ่อีกเยอะ จึงไม่พร้อมเปิดศิลารับภาวะที่กำลังเป็นอยู่ ดังนั้นขณะนั่งอยู่กลางวงล้อมคอมมานโด จิตใจจึงไม่ค่อยสงบพอ เดินส่ายวนอยู่ในวงล้อมแคบๆ หาข่าวจากเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา ต่อมาก็ได้มีช่างภาพหนังสือพิมพ์เข้ามาถ่ายภาพชาวฟันเฟืองจำนวน 69 คน ทุกคนหลบหน้าหนีกล้องช่างภาพพัลวัน ช่วงนี้ร้อนในทรวงของชาวเฟืองหายราวปลิดทิ้ง เมื่อเห็นเก๋งของท่านผอ.หรืออาจารย์ใหญ่สิทธิผลพลาชีวิน ผ่านตาพวกเราไปจอดตรงบันไดสน.ปทุมวัน แล้วหายขึ้นไปบนสถานี ผมชักมองเห็นความหวังรำไร เมื่อพ่อของชาวเราตามมาถึงที่นี่แทนที่จะส่งตัวแทน นักบู๊พระนครเหนือกับปทุมวัน เริ่มหันมาพูดคุยกันทำนองสงสารอาจารย์ ที่ต้องมาพลอยมัวหมองจากพฤติกรรมศิษย์ของท่านทั้งสองวิทยาลัย อย่างสำนึกผิด ท่านอาจารย์ได้ลงจากสถานีตำรวจเข้าไปเจรจาความกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บริเวณลานจอดรถ ครู่เดียวจึงเข้ามาหาและบอกศิษย์ทั้ง 69 นาย ก่อนสั่งให้แยกย้ายกันกลับบ้านอย่างชัดเจน พรุ่งนี้ 9 นาฬิกาให้ทุกคนไปพร้อมกันที่หอประชุมปทุมวัน อันนี้รวมพระนครเหนือด้วย แล้วคืนนั้นตลอดคืนผมนอนไม่หลับเอาเลย ปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นจนไม่กล้าสู้หน้าหลวงพ่อ และพอฟ้าสางวันใหม่ หลวงพ่อก็ออกบิณฑบาต ผมก็ตามหลังท่านไปวิทยาลัย ตั้งแต่ภารโรงวิทยาลัยยังไม่ทันเปิดประตูใหญ่ จึงแวบเข้าไปร้านกาแฟนายชำ นั่งอ่านข่าวหนังสือพิมพ์เสนอวีระเวรเหล่าชาวเฟืองเป็นข่าวใหญ่ ด้วยข้อหาก่อการจลาจล ซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ได้ขานรับกับท่านหัวหน้าคณะปฏิวัติว่าจะจัดการกับบรรดานักศึกษาที่ก่อจลาจลในขั้นเด็ดขาด เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงแก่นักศึกษาอื่นๆ อ่านรายงานข่าวจบ ผมพยายามนั่งสงบใจ ตรองถึงทางเดินเพื่อนพ้องแต่ละคน ในหมู่ชาวยุทธที่มีอดีตจากวิทยาลัยดังๆ แล้วกระเด็นจากวิทยาลัยทีละยี่ห้อ เพื่อชั่งใจตนเองอยู่จนเวลาล่วงไปถึง 8 นาฬิกา จึงเปลี่ยนเป็นออกไปเดินเตร่ที่หน้าตลาดเจริญผล แต่กลับรู้สึกเงียบเหงา บรรดานักศึกษาชุดน้ำเงินที่เคยกระจายกันนั่งดื่มกินอาหารตามร้านค้า มีบางตา พวกที่เคยเดินสายไปมาเป็นกลุ่มๆ แถวหน้าตลาดหายหัวจ้อย ยามเช้าอันสดใส เหมือนสาวรุ่นที่กำลังเปล่งนวลบริเวณหน้าตลาดที่เคยมีผีเสื้อจากรั้วคอนแวนต์และย่านจุฬาเริงระบำขณะคอยรถเมล์ ทว่าเช้านี้ ท้องฟ้าหมองผีเสื้อเศร้า ไอ้แก้วลิงในกรงตัวแสบประจำสวนสัตว์ของวิทยาลัย นั่งแกะเล็บตีนคลายเหงาไม่สนใจแม้แต่ผมที่อาจารย์สอนยูโดเคยชม เธอกับไอ้แก้วนี่ประหลาดทั้งคู่นะถูกคอกันได้ 9 โมงเช้าเล็กน้อย 69 ฟันเฟืองไปรวมพร้อมหน้ากันที่ห้องประชุมท่ามกลางนักศึกษารุ่นน้องมุงดูโฉมกันรอบห้อง บรรดาอาจารย์ชายหญิงแต่ละท่านเดินมาพูดคุยซักถามถึงสาเหตุเพื่อประมวลหาเหตุจากนักศึกษาทุกคน 9:30 น.อาจารย์สิทธิผลปรากฏตัวขึ้นเสียงปรบมือต้อนรับจากพวกเราผสมกับนักศึกษาที่มาคอยเป็นกำลังใจดังกราวใหญ่ท่านผอ.ขึ้นประจำแท่นที่ประชุมบนเวทียกมือให้นักศึกษาอยู่ในความสงบอึดใจจึงกรอกคำเข้าไมค์ทักทายเป็นกันเองดุจเคย สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน จากนั้นท่านได้กล่าวถึงพฤติกรรมเลวของพวกเราและชี้ให้เห็นคุณเห็นโทษที่ตามมาแล้วท่านก็สรุป เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจารย์พร้อมกับอาจารย์ฝ่ายปกครองอีกหลายท่านได้เข้าพบท่านอธิการบดีอาชีวะและได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ประชุมได้ลงความเห็นให้นักศึกษาที่ถูกจับกุมตัวสละสิทธิการศึกษาเพื่อเปิดโอกาสให้ศึกษาต่อยังวิทยาลัยอื่นตามประสงค์ อาจารย์สิทธิผลกล่าวได้แค่นั้นคล้ายกับท่านไม่อาจจะกล่าวอะไรได้มากกว่านี้ครู่เดียวท่านก็กลับกล่าวเสียงดังกังวาน สำหรับอาจารย์ขณะนี้คงมีเพียงนามบัตรจำนวน69ใบนี่แหละจะแจกให้กับทุกคนหากจะนำไปประกอบอาชีพสุจริตหรือศึกษาต่อก็ตามใจจบคำท่าน บรรดานักศึกษานั่งเงียบกริบไม่มีใครสักคนปรบมือแก่ท่านผอ.แม้แต่อาจารย์นับสิบท่านที่ยืนใกล้เคียงและในห้องประชุม บรรยากาศขณะที่อาจารย์สิทธิผลเดินลงมาหาพวกเราเฟืองเลว ทุกตัวแลเศร้าซึมคนแล้วคนเล่าไม่ว่าปทุมวันหรือพระนครเหนือที่รับนามบัตรจากมือท่าน ล้วนพนมมือไหว้ไม่ผิดบุตรคารวะบิดาสีหน้าเศร้าในตาแดงกล่ำจนครบหลังนามบัตรเขียนด้วยลายมือหวัดแกมบรรจง ถึงเอนจิเนียร์ทุกรุ่น บุคคลนี้เป็นศิษย์รุ่นน้อง หากมีทางเดินสุจริตเหมาะกับตัวเขาโปรดพิจารณาด้วย สิทธิผลพลาชีวันและตอนให้นามบัตรท่านยังกำชับอีกว่าที่ใดมีปล่องควันเครื่องยนต์ไดนาโม เธอไปที่นั่นเถอะถ้าจะทำงานรายการแจกนามบัตรท่านผอ.เสร็จอาจารย์ฝ่ายปกครองได้ยกถาดดอกไม้ธูปเทียนมาแจกบุคคลที่จะเป็นอดีตนักศึกษารั้วเฟืองเข้ากราบไหว้อำลาพระวิษณุเทพพระบิดาแห่งช่าง แด่องค์พระวิษณุลูกอกตัญญูทำลายเกียรติภูมิของพระองค์ทำลายชื่อเสียงสถาบันโดยส่วนรวมอย่างสิ้นคิด บัดนี้ได้สำนึกในกรรมที่ก่อจึงขอเอาดอกไม้ธูปเทียนแทนใจกายขอขมาแด่พระองค์และพร้อมรับโทษทัณฑ์โดยดุษฎี ดวงอาทิตย์สาดแสงจ้าควันธูปเทียนบนกระถางเบื้องหน้าองค์พระวิษณุ กระจายควันสีเทาลอยคลุ้งโต้แรงลม แทบคลุมองค์ที่สถิตบนแท่นที่ประทับ อดีตชาวเฟืองค่อยๆทยอยกันเดินออกจากวิทยาลัย ผมหันกลับไปมองพรรคพวกที่ออกมาออกันแสดงความเสียใจเชิงล่ำลาอีกครั้ง แชมป์มงกุฎเพชรอดุลศรีโสธร พร้อมชาวยุทธสีบลูโบกมือกันสลอน ผม บดกรามตัวเองแน่นตึบสะบัดหน้ากลับ ก้าวออกจากอาณาจักรปทุมวันทันควัน